สวัสดีจ้า โอ้โฮ วันนี้เราจะมาเล่นของเล่นจระเข้กับไดโนเสาร์กันนะคะ มีแต่สัตว์ตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นี่เลยจระเข้ของเราตัวใหญ่มาก crocodile จระเข้ โอ้โฮ ที่ทะเลนี่จะมีจระเข้ไหมนะ ดูสิ โอ้ มีเสียงเพลงด้วย โอ้ จระเข้นี่เดินหน้าถอยหลัง อ่า เดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไป นี่เลย โอ้ ไดโนเสาร์ ดูที่หลังสิ โอ้โห อ้าว ไดโนเสาร์เปิดไม่ติด อ่า ไดโนเสาร์ ไดโนเสาร์อีกตัวดีกว่า นี่ใช่ทีเร็กไหมเนี่ย โอ้ ว้าว โอ้ ไดโนเสาร์บุกแล้ว โอ้ โอ้โห มีร้องก่อนเดินด้วย อ่า นี่เลย เรามาดูจระเข้ตัวเล็กด้วยดีกว่า ว้าว มีทั้งตัวเล็กตัวใหญ่เลย crocodile จระเข้ ไปเลยเจ้าจระเข้น้อยของเรา งับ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  จระเข้วิ่งไม่ได้เลย อ่า มาดูไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่งดีกว่า นี่ ไดโนเสาร์นี่ก็ตัวเล็กนะคะ ไทรเซราทอปส์ เลย
พี่พี่เล่นกษัตริย์เหรอ
โอเค งั้น ไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เพื่อนๆฝากกดติดตามให้ด้วยนะ บ๊ายบาย